สวัสดีครับอยู่กับผมหนุ่มน้อยเมืองสุรินทร์ครับ เปิดฤดูกาลแล้วพี่น้องทีมงานอ๊อดรถเกี่ยวครับนี่ประเดิมไร่แรกของฤดูกาลครับ กับเจ้าเกษตรพัฒนาพี่น้อง ประเดิมข้าวเบาข้าวไร่ครับที่อำเภอนางรองครับ โอ้ ข้าวนี้รวงดีนะพี่น้องแปลงนี้รวงดีครับ โอ้รวงดีจัดนะรวงดีจัดนะ ขับโดยคุณอาเกษตรครับนี่ รถเกี่ยวเกษตรพัฒนาคนขับชื่อเกษตรนะนี่ โอ้ คนขับกับรถเข้ากันเลยครับ เกษตรพัฒนาจัดให้ครับ ประเดิมน่าจะประมาณ สามสี่ ไร่ครับแปลงนี้ โอ้ลมหนาวมาแล้วพี่น้องเกี่ยวข้าวนาปีโต้ลมหนาวครับนี่ โต้ลมหนาวไปโลดพี่น้อง โอ้แปลงแรกจะเสร็จแล้วพี่น้องแป๊บเดียวเองนะ โอ้ ประเดิมงานแรกเฮงๆปังๆครับ ถือว่า เกี่ยวคล่องกันเลยทีเดียวพี่น้อง โอ้ไปแปลงนู้นแล้วบ่นี่ จะข้ามแปลงนู้นบ่นี่ คนขับลุยแปลงนี้ก่อนครับนี่